สวัสดีคร
สวัสัดีครับน้องแบ
บพี่ลี่ <laughs> โอเคครับวันนี้เจอกันอีกแล้ว
งค์วันนี้พี่ลี่พามา on tour
ครับผม
รู้ไหมเราจะไปโครงการไหนวันนี้
วันนี้โครงการอะไรพี่
นินญากัลปพฤกษ์
โอ้โหนินยากาลาพฤกษ์
จริงๆอ่ะนินญากัลปพฤกษ์กับพี่ลี่พามาหลายรอบแล้วแหละแต่วันนี้มันมีพิเศษกว่านั้น
อืม ครับ อือหือ
ปกติอะค่ะนินยาเนี่ยเราดูแลกันสาดเกือบจะทั้งโครงการเลยนะประมาณ 90%
อ่า ก็เหมือนที่เราเข้ามาเนาะผมจะเห็นหลายๆหลัง่ก็นี่ก็ทำกันทำเรานะ
ใช ใช่ก่อนอื่นบางคนไม่รู้จักนินญากัลปพฤกษ์อยู่แถวไหนเอ่ย
อืม นินยากาลาปพฤกษ์เนี่ยอยู่เส้นถนนกาลาปพฤกษ์เลยนะครับแล้วก็ผมมองว่าอันเนี้ยออกไปเนี่ยก็ใกล้กับถนนกาญจนาแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ไปบางแคก็ได้ไปสายใต้ก็ได้อีกโอ้ถ้าเข้ากรุงเทพนี่ก็ไปพวกไอคอนสยามก็ไปได้
อ่าฮะ อ่า
นะครับก็ใกล้อีกที่ผมบอกคือเดอะมอลล์บางแคโครงการตัวเนี้ยเราดูไว้นะครับเป็นบ้าน3ชั้น
อ่ะอันนี้เป็นบ้านแบบยังไม่มีอะไรถูกไหม
ใช่อันเนี้ยก็คือแบบโล้นๆเลยโล่งๆก็จะเป็นตัวบ้านแบบนี้เลย
เออ อ่า มันเป็นรูปแบบทรงบ้าน modern tropical ถูกปะ
อืม ใช่
ถ้าพี่ลี่เห็นเนี่ยสีที่เขาเน้นน่ะมันก็จะมีสีเทาน้ำตาลขาวใช่เดี๋ยวนี้คนเขานิยมกันแบบนี้เนาะ
ครับ อืม ก็ประมาณ3 สี เนาะ ใช่ทรง modern ครับพี่ลี่
ใช่ modern แบบนี้ก็เหมาะกับดีไซน์กันสาดของ Maxspace เลยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านลูกค้าท่านนี้แหละ
ก่อนจะไปผมขอนิดนึงครับพี่ลี่
อ่าอ่า
คือตัวบ้านเนี่ยแดดลงมามันก็จะสาดเข้าไปมุมโรงจอดรถเลย
แต่ตรงนี้พี่ลี่ยืนก็ร้อนแล้วนะเนี่ย
นะครับใช่แล้วเนี่ยเราอยู่เรายังไม่โดนแดดมากอันเนี้ยแดดมาพอดี
นี่ไงแดดมาแล้ว
นี่ครับ
อ๋อคือเวลาถ้าแดดมามันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วถ้ากันสาดพิเศษของเรามามันจะช่วยได้ประมาณไหน
มันก็จะเต็มนี่เลย ใช่ มันก็จะช่วยคุมในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยเพิ่มมาได้อีก
อ่า
ถ้าเรามีด้านข้างคุมมาตรงนี้มันก็มีพื้นที่เพิ่มมาอีกตรงนี้
อ่า
รถก็สามารถจอดได้ไม่ร้อนด้วย
งั้นเราไปดูของจริงกัน
ไปดูกันไปดูกัน
เออ
รู้สึกเย็นไหมพี่ตรงนี้โอเคเนาะ
ตรงนี้ร่มเลยจริงๆอันนี้ไม่ได้โมไม่ได้อวยแต่มัน
ใช่ ง่ายๆคือตรงนี้ดูแดด
อ่ะแบงค์ไม่ยืนตรงนั้นละกันเดี๋ยวพี่ลี่อยู่ตรงนี้
โอ้โหเนี่ยพี่แป๊บเดียวนะผมดำเลยเนี่ยพี่
<laughs> เออ
นะฮะผมแอบค้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าในดีกว่านะครับ
อ่ะมาถึงจุดแรกที่เราเห็นเลยก่อนอื่นนอกจากเราจะมีกันสาดแล้วว่า
อืม อ่า
เรามีวันนี้เราทำอะไรในบริเวณนี้
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยลูกค้าเขาอยากทำตัวงานนี้เราเห็นพื้นที่ตรงเนี้ยว่ามันมีตัวหญ้าเยอะ
อืมจ้ะ อ่า
เราก็เลยมองว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าลูกค้าเนี่ยออกไปทำงานไม่ได้มีเวลามาดู
อ่าฮะอืม
เราก็เลยแนะนำลูกค้าเลยว่าพื้นที่เนี่ยเราอยากจะทำพื้นตรงนี้ให้ลูกค้าดีกว่า
เพราะส่วนใหญ่เวลาเห็นละบางทีมีหญ้าหรือว่ามีสวนเล็กๆที่มากับหมู่บ้านโครงการเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
บางทีถ้าเราไม่มีเวลาคือสวนตายกลายเป็นทะเลทราย
อืม ใช่ใช่ครับพี่ลี่
อันเนี้ยน่าจะดูแลง่ายมากเขาทำอะไรบ้างบริเวณเนี้ย
เอาวัสดุตัวนี้เนาะ
อืม
วัสดุตัวเนี้ยผมจะแนะนำลูกค้าอย่างที่เราใช้นี่คือตัววัสดุสแตมเพสนะครับมันก็คือกระเบื้องคอนกรีตนี่แหละซึ่งมันแข็งแรงมากนะครับการใช้ตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องลงเข็มเลยนะครับเราเคลียร์ตัวพื้นปรับระดับนะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยวางมีแผ่น
อืม อืม อืม
geotextile ลงไปด้วยนะครับทำให้ตรงเนี้ยไม่มีวัชพืชที่มันแทงออกมา
อ่าฮะ อ่
นะครับ ตรงเนี้ยก็ดูโอเคเรียบหรูและสามารถนั่งเล่นได้
มีหลายสีถูกไหม
มีให้เลือกหลายสีมีให้เลือกหลายสี
อา
มีให้เลือกหลายลายนะครับ
อืม จ้ะ
ส่วนตัวลายที่ลูกค้าเขาดูไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเขาดูไว้เป็นสีลอนดอนสีดำตัวลอนดอนลายรูปลายก็จะเป็นแบบนี้
โอ้ตัดกับกรวดมากเลยนะพี่ลี่ชอบกรวดเล็กกรวดน้อยอันนั้นมากเลย
ใช่ตัวกรวดเนี่ยมันก็จะลูกค้าเขาชอบด้วยเราก็มีแนะนำไปนะครับแล้วตัวสีเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับตัวบ้านด้วยนะ
อา อาโอเค อืมมันก็ดูกลืนมันก็ดู modern เนาะ
ใช่ใช่ครับพี่ลี่
อืม แล้วทำไมถึงเขาไม่ทำกันสาดยื่นไปเลยล่ะ
เราแนะนำเขาไว้ว่า คือตรงเนี้ยมันมีต้นไม้มันสวยอยู่แล้ว
อืม
เราแค่ตัดแต่งต้นไม้ให้มันเป็นมุมที่มันมีร่มเงาของสีเขียวหน่อย
อืม อามันก็มีสีเขียวมันก็ดูร่มหน่อยเนาะ
ใช่ครับเราก็ไม่ต้องทำกันสาดที่มันเลยไป
อะฮะ แล้ววันนี้กันสาดหน้าบ้านเท่าที่พี่ลี่เห็นเนี่ย
นะครับ ครับ
มันค่อนข้างจะใหญ่เลยมีทั้งหน้าบ้านข้างบ้านแล้วมันก็ดูแบบมีความนัว
อา ใช่ครับ อืม
สลัวๆ modern
เรื่องของตัวกันสาดเนี่ยคือเราได้ทำทั้งกันสาดเนี่ยหน้ากว้างนะ
อืม
อันนี้ผมบอกก่อนหน้ากว้างตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
จ้ะ อะฮะ
8 เมตรกว่าเลยนะ
อา
แล้วก็ยื่นออกมาตรงนี้ฮะระยะยื่นออกมาประมาณ 2 เมตร
ก็จุดเด่นของ Maxspace ก็คือกันสาดไร้เสา
ถูกต้อง
อา
กันสาดไร้เสา
ก็คือ span กว้างๆอย่างยิ่งดูสวยเลยเนาะ
ใช่ และเรื่องของตัวโครงสร้างเราติดตั้งด้วยระบบงาน
อืม
Knockdown อันเนี้ยเหมือนดูว่ามันเยอะนะ
จ้ะ
เราใช้ระยะเวลาติดตั้งนี่ประมาณแค่ 2 วันเอง
อา
ตัวงานเนี่ยพี่2วันจบ แผ่นเนี้ยเราใช้เป็น Shinkolite นะครับ Shinkolite มันก็จะมีหลายรุ่น
ค่ะ
รุ่นฮิตก็จะมีทั้งหมด
จ้ะ
3 รุ่น
อา
นะครับเป็นรุ่น Heat Cut รุ่น Superior รุ่นเฉด
อืมโอเค
ซึ่งตัวนี้ผมจะแนะนำก็คือตัวรุ่นที่เราใช้คือตัวรุ่นเฉดตัวรุ่นเฉดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบกึ่งทึบกึ่งโปร่งนะครับแสงส่องผ่านประมาณ 10-15% ใช่ใช่ครับ
อะฮะ ก็จะเน้นว่าทึบหน่อย
แล้วก็มีในเรื่องของการกันความร้อนด้วยเนี่ยพี่รู้สึกเลยว่าเราติดตัวนี้ไปเนี่ยไม่ร้อนเลยนะ
อืม เออไม่ร้อนไม่ร้อนจริงๆอันนี้ไม่ร้อนจริง
ใช่ เนี่ยครับเราจะมีเหมือนมีเงาเรืองๆของตัวแสงเห็นไหม
อานั่นไงเห็นเงาต้นไม้
ใช่ครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่อึดอัด
ใช่
ถ้าเราเห็นเป็นแบบทึบแสงเลย 100% เนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูอึดอัดเกินไป
อืม อืม
ซึ่งผมมองว่าแบบนี้น่าจะ
อืม
work กับตัวบ้านที่หลายๆหลังที่กำลังจะติดตั้งต่อเติมเลย
อะฮะอาแล้วมาดูข้างบ้านกันลูกค้าติดไฟด้วยเนาะจริงๆ
ครับพี่ลี่ ใช่
ปกติแล้วไฟเนี่ยถ้ายื่นประมาณเนี้ย2เมตรเราจำเป็นต้องติดไฟไหม
จริงๆถามว่าจำเป็นไหมขึ้นอยู่กับตัวงานขึ้นอยู่กับ
อา
ลักษณะของทิศทางของตัวแดดด้วยครับพี่ลี่คืออย่างเงี้ยคือเนื่องจากเรายื่นออกมาตรงนี้ประมาณ2เมตรแล้วก็มันมีความกว้างของตัวบ้านบางที่เขาจะมีตัวไฟของโรงจอดรถอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ผมก็เลยแนะนำว่าอย่างน้อยเราเสริมมาสักประมาณ3จุด
ก็ดีเนาะมันก็ไม่ทึบอืมแล้วข้างบ้านนี่ก็คือวัสดุเหมือนกัน
ก็โอเคมันก็เวลาเปิดมาก็สว่าง อันนี้ก็จะเป็นวัสดุเดียวกันครับ
อา
เราก็จะมีช่วงข้างบ้านกับหน้าบ้านระยะยื่นก็จะใกล้เคียงกัน
อ
นะครับข้างบ้านเราก็จะคุมพื้นที่ยาวไปจนสุดแนวขอบตัวบ้านเลย
ืม อืม
นะครับและตรงนี้เราก็จะมีรางน้ำเพราะว่าเนื่องจากที่เราต้องมีรางน้ำเนี่ยเพราะ slope มัน slope มาทางเพื่อนบ้านนะครับเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำกันสาดมาช่วงแนวเนี้ยมันจะต้องมีรางน้ำมาแล้วเพื่อที่จะกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันกระเซ็นออกไปใช่ครับจะได้ไม่มีข้อกรหาเขา
กระเซ็นอา แต่ลูกค้าเลือกเป็นโซ่
ใช่
แล้วข้อดีข้อเสียของโซ่อะมันต่างกันยังไงบ้างก็คือมันจะมีเป็นโซ่กับเป็นท่อระบายน้ำอะเนาะ
ครับพี่ ใช่ มีเป็นโซ่มีเป็นท่อนะครับโซ่ก็จะมีหลายแบบนะครับส่วนตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวบ้านของลูกค้าอย่างเช่นบ้านเนี่ยครับคือเรามองว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบท่อครับท่อเนี่ยมันก็จะหักเข้ามานี่มันจะยืดยาวมาค่อนข้างเยอะ
อืม อืม อ่ามันก็จะด
นะครับทำให้เวลาเรามูองเนี่ยเวลาเรามองจากด้านข้างมันก็จะดูเกะกะสายตาเราก็เลยแนะนำว่าคุณลูกค้าครับเอาตัวเนี้ยเป็นโซ่ดีไหมเพราะเนี่ย
อ่า อืม
มันก็จะลงมาเป็นพุ่ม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 น้ำนะครับ
อืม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 
แล้วก็จะดูสวยนะครับแล้วก็น้ำมันก็ไม่ได้กระเซ็นไปเยอะแต่ถามว่าโอกาสในการกระเซ็นมันมีไหมมันก็มีบ้าง
อืม อืม
นะครับเพราะว่าบางทีมันเจอลมเจออะไรมันก็จะแกว่งซ้ายแกว่งขวา
ค่ะแล้วตัวโซ่เราก็มีสีให้เลือกถูกไหม
นะครับ มีสีให้เลือกครับอย่างตัวนี้มันก็จะเป็นโซ่ดอกทิวลิปนะครับเป็นลวดลายแบบทิวลิปมันจะมี
อ่า อ่าฮะ สีออกเทา
ใช่สีเทาสีขาวสีน้ำตาลนะครับก็จะมีให้เลือก
อ่า ก็กลืนกับโครงสร้างเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับพี่ลี่เพราะตอนที่เข้ามาเนี่ยก็คือช่วงแนวทางเดินเนี่ยครับพี่ลี่ต้นไม้เยอะมากนี่เราดูตรงนี้ดีกว่านี่ครับตรงเนี้ยก็คือเริ่มโตแล้วเดี๋ยวสุดท้ายยังไงก็ต้องตัดแต่งหน่อยนะครับ
จ้ะ ค่ะ โดยปกติแล้วว่า คนน่ะอยากจัดสวนแหละแต่บางทีไม่รู้จะจัดยังไง
ใช่พี่
สมมติว่าเรามีพื้นที่อะ Maxspace อะดูแลให้เราตั้งแต่แบบเลยป่ะ
คืองาน outdoor living เราเคลียร์ให้ตั้งแต่แบบเลยเรามีแบบให้ดูเคลียร์แบบก่อนเราอยากได้แบบไหนลูกค้าดูต้นไม้อะไรไว้ไหมนะครับเราก็จะมาวางดู
อ่า อืม อืม อืม
detail ให้อันนี้คือเราดูแลให้หมดนะครับคือเอาง่ายๆเราให้เห็นภาพก่อนไม่ใช่ว่าแบบปุ๊บไปวางติดตั้งหน้างานจริงแล้วไม่โอเคแล้วก็
อืม อ่า อืมแล้วก็จะช่วยแนะนำพวกวัสดุกรวดเกริดต่างๆอะไรให้หมดเลยถูกไหม
ลูกค้าไม่ happy เราก็มา ใช่ ใช่ครับเราก็จะให้ลูกค้าดูว่าชอบแบบนี้ไหม
เพราะว่าบางที่เคยมีเห็นแบบเป็นปูสแตมป์ทั้งโซนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันแข็งไป
ใช่ ใช่พี่
พอเราเห็นเอ้ยมีกรวดมันมีความตะมุตะมิเนาะตัดกับสีของกระเบื้องมันดูสวยดี
ใช่ ใช่แต่อย่างที่บอกครับคือบางทีเรามีการแนะนำกับลูกค้าแล้ว
อืม อ่า
นะครับอันนี้ลูกค้าเขาก็จะชอบแบบอยากให้เป็นสีลอนดอนไปเลยลอนดอนสีดำเขาก็จะให้เป็นนี้ไปเลย
อ่าฮะ ตรงนี้ก็กันสาดตรงนี้ก็เป็นเฉด
ใช่ครับเป็นเฉดเหมือนกันกับตัวหน้าบ้าน
หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่คะเหมือนยาวกว่าหน้าบ้านเนอะ
ด้านข้างเนี่ยจะอยู่ประมาณ9เมตรครับ
9 เมตร
แต่จะยื่นออกมาประมาณอันนี้ประมาณ1.80 เมตรประมาณนี้ครับก็จะถึงแนวขอบตรงช่วงแนวกำแพงตรงนี้นะครับไม่ได้ล้นไป
อืม เอาจริงสวยเนาะไม่ได้โมไม่ได้มู
ใช่นี่มาดูตัวนี้เลยครับพี่ลี่
อ่า
นี่ครับก็คือตัวงาน
อันนี้คือตัว
ที่เป็นตัวลักษณะเหมือนศาลานะครับแล้วก็มีตัวแนวกันสาดที่คุมยาวไปเลยแต่บอกอย่างนี้ครับคือ
เยี่ยมเลย อุ้ยข้างหลังรู้สึกมันดูร่มนะ
ใช่ใช่
เนาะ
มันเป็นวัสดุที่โปร่งแต่มันก็ยังมีร่มเงา
อ่า อ่าผิวสัมผัสเป็นไม้เลยนะคะเนี่ย
ตัวพื้นไม้เนี่ยก็จะเป็นพื้น WPC นะครับ
อื
wood plastic composite นะครับแล้วด้วยตัวไม้เนี่ยเขาก็เลือกเป็นแบบ
ม ค่ะ
TD
อ่า
แบบ TD คืออะไรคือผิวสัมผัสของกันมันเหมือนไม้จริง
เออมันเหมือนไม้จริงเพราะมันมีร่องไม้เออ
ใช่ครับ ใช่มันเหมือนไม้จริงเลยแล้วก็ดูมีให้ความรู้สึกว่าโดยปกติอย่างที่เราเห็นนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงพี่ลิปกติที่เราเห็นมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นพื้นไม้ทั่วไป
อ่าไม่มีแทบจะไม่มีร่องไม้เลยจะมีเป็นตาตานิดหน่อยอืม
ใช่ ใช่ใช่อาจจะมีเป็นผิวแบบนี้แหละแล้วเขาก็จะ
อ่า
มีการมาพิมพ์ลาย
อ๋อ
พอมาพิมพ์ลายปุ๊บเวลาที่เราเอามาทำกับพื้นแบบนี้เวลาเราเดินบ่อยๆครับลายบางทีมันก็จะหายได้ง่าย
อืมอุ๊ยชอบนะมุมนี้ถ้าบ้านพี่ลี่นี่พี่อยู่ทั้งวันเลยนะเนี่ย
โดนฝนโดนอะไรอีก ใช่ครับพี่แต่ไม่ใช่มีแค่ลายนี้ลายเดียวนะพี่
อา
ยังมีให้เลือกอีกหลายลายนะครับบางคนยัง
อา
feel แบบผู้ชายแมนๆหน่อยอาจจะเลือกเป็นสีอื่น
สีเข้มหน่อยใช่ไหม
แล้วก็เลือกเป็นลายไม้แบบดิบๆอันนี้คือข้อดีของ 3D คือมันดูสวย
อื มๆ แล้วปกติแล้วอะถ้าเราจะทำศาลาบริเวณอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราจะต้องทำพื้นยังไง
คือเราเริ่มตั้งแต่ฐานรากดีกว่า
อา
นะครับพวกนี้มันจะมีฐานรากของตัวด้านล่างก่อนเพื่อกันในการเรื่องของไม่ให้พื้นที่ตรงนี้มันทรุดตัว
ค่ะ อา
นะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้มันก็จะติดแนวเดียวกับตัวบ้านนะครับเริ่มจากฐานล่างที่แข็งแรงแล้วก็มาโครงสร้าง
อา อืม
นะครับปิดผิวด้วยตัวผิวไม้
อืม
นะครับแล้วถ้าเราต้องการที่จะมีตัวกันสาดหรือมีโครงหลังคาเราก็สามารถต่อเติมขึ้นมาได้คืออย่างเคสเนี่ยปกติแล้วครับตัวกันสาดตัวเนี้ยอย่างที่เราเห็นคือระยะมันจะใกล้กันไปหมดเลย
อืม ค่ะ
นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกันสาดที่ไม่ได้มีเสาส่วนตรงเนี้ยมันก็จะมีโครงหลังคาที่เราจะมีเสารองรับพี่สังเกตไหมครับว่าอารมณ์ของหลังบ้านกับหน้าบ้านเนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับตัวกันสาดของเราเนี่ยแล้วก็ตัวโครงหลังคาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นแบบโปร่งแสง
อา ใช่ อา
นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ
อ๋อ
Shinkolite ที่เราเลือกใช้มันก็จะมีนิยมอยู่3อันนะครับหน้าบ้านก็จะเป็นตัวรุ่นเฉดกับข้างบ้านนะครับส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยเราใช้เป็นตัว
อืม อะฮะ อืม
Heat Cut
อ๋อ
นะครับตัวสีเนี่ยมันก็จะเป็นสี Noble Green นะครับตัว 590
อะฮะก็คือปกติ Heat Cut เขาก็จะเป็นแบบใส
ใช่
แบบนี้ก็คือจะกรองแสงได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าบริเวณตรงเนี้ยที่เขาอยากจะนั่งเล่น
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ถ้ากลัวร้อนเกินไปก็เลยแนะนำว่า
อย่างนี้ เอาติดเป็นนี่เลยใส่ระแนงอลูมิเนียมเลย
ใส่ระแนง อะสมมุติว่าเราไม่ได้ติดระแนงล่ะแต่ว่าเราต้องการความ privacy มากขึ้น
ครับ
ก็อาจจะเป็นรุ่น Superior เหรอ
Superior ใช่ครับเพราะ
อ๋อ
Superior เนี่ยมันก็จะเป็นความขุ่นๆของตัวแผ่นนะครับเวลามองลงมาจากด้านล่างเพื่อนบ้านมองมา
อื มๆ
ก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับก็ดูเห็น
อืม มันก็ดูแบบเห็นท้องฟ้าดีเนาะ
ใช่ลองดูความรู้สึกของตรงนี้กับตรงนี้นะพี่นะครับ
เออเนี่ยอยู่กลางข้างบนนี่คือกลางพระอาทิตย์เลยนะแต่ไม่ได้รู้สึกร้อนนะ
ใช่ เทียบฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่ซักล้างตากผ้าได้นะคืรับแต่เอาจริงๆเวลามาอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกไม่ร้อนนะครับพี่ลี่
เออ อ ม ไม่ร้อนไม่ร้อนแต่ว่าถามว่ามันมีดูมีแดดไหมมีแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อน
นะครับ ใช่ เหมือนมันลดอุณหภูมิจากของจริงไปประมาณ5 องศา
อืม อืมอื
นะครับแล้วก็ดูเทียบกันระหว่างตรงนี้ช่วงโปร่งนะครับกับช่วงที่มีตัวระแนงอลูมิเนียมนะครับตรงนี้ก็จะมีแบบเรืองๆของแสงที่มันลงมาผ่านตัวระแนงมันก็ดู
มอืม อะฮะ อา
feel รีสอร์ทหน่อย
แล้วโดยปกติแล้วอะถ้าเราจะทำระแนงอะเราไม่ต้องมีเสาได้เปล่า
ครับ ถามว่าไม่ต้องมี
สมมุติว่าถ้าระยะยื่นมันแบบ2เมตรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆถ้ายื่นสักประมาณไม่เกิน2.50
เราไม่ต้องมีเสาได้ไหม
เมตรเนี่ย
อืม
เราใส่ระแนงได้เลยไม่ต้องมีเสาก็ได้
อา อา
นะครับแต่ส่วนมากที่เขายื่นกันก็ประมาณ2เมตรเต็มที่ก็ประมาณนั้น
อืมแต่บ้านนี้ก็แนะนำว่าเป็นลงเสาไป
ใช่ใช่ครับเราก็จะมีลงเสาอันนี้เผื่อว่าลูกค้าอยากจะทำอะไรต่ออยากจะติดพัดลม
อา อืม อ๋อ
ก็จะมีพัดลมได้ใช่ครับ feel ตรงนี้ก็จะทำเป็นแผงหลังก็สามารถทำได้อีก
อือฮึ
นะครับ
ก็ถ้าเกิดเห็นความแตกต่างของข้างบ้านเนาะกับข้างหลังตรงนี้เราใช้เป็นท่อระบายน้ำ
ครับ เมื่อกี้เราแนะนำตัว
อืม
ตัวเป็นโซ่ไปนะครับเป็นท่อมันก็จะเป็น
โซ่ บ้านนี้ก็คือครบเลยนะเนี่ยมีทุกอย่าง
แบบนี้เลย ใช่ใช่นี่มีตรงพื้นตรงนี้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นที่โล่งเหมือนกัน
อ่า
นะครับเป็นพวกพื้นหญ้าอะไรมาเราก็แนะนำลูกค้าให้ปูพื้นคลุมไปเลย
อืมก็ดีเวลาทำออกมาทำครัวทำอะไรก็คงจะไม่เลอะเทอะน่าจะทำความสะอาดง่ายก็อยากรู้ว่าโดยปกติแล้วอะ
นะครับ ครับ
พื้นสวนพวกเนี้ย
อืม
เห็นนิยมเขาชอบใช้ Stamp Tape แล้วของ Maxspace อะมีตัวอื่นไหมแล้วมันแตกต่างกันยังไงทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับคือจริงๆตัวพื้นอย่างพื้นตัวงานสวนพวกเนี้ยเราที่เราแนะนำลูกค้าเป็นตัวเนี้ยซึ่งมันประหยัดตัวงบประมาณในการทำงานสวนหนึ่งคือเราไม่ต้องไปลงเข็มนะครับพอเราไม่ได้เคลียร์เรื่องงานเข็มเนี่ยมันก็จะลดตรงนั้นไปนะครับตรง
อืม อืม อาอืม อา อ๋อน่าจะลดไปได้เยอะแหละอืม
ใช่เราตรงเนี้ยคือเรามีการปรับระดับนะครับปรับระดับหน้าดินเรามีการวางตัวแนวเนี้ยมันก็สามารถทำเป็นพื้นที่ทำสวนได้แล้วก็ดูสวยงาม
อืม อืม อะฮะแสดงว่าถ้าเราไม่ได้ลงเข็มโอกาสแนวที่มันจะทรุดในอนาคตอะถามว่ามีไหมมีอยู่แล้วแต่มันก็จะง่ายต่อการ
ครับ มี
maintenance ถูกเปล่า
ถูกต้องใช่ครับก็คือเวลาที่เรามันมีการทรุดตัวเนี่ยเราก็แค่ยกตัวแผ่นพวกเนี้ยขึ้นมานะครับแล้วเราก็ปรับหน้าดินตรงช่วงนั้นให้มันเท่าเสมอกันเหมือนเดิม
อืม อะฮะ อืม อือฮ
นะครับแล้วเราก็แผ่นลงไปเหมือนเดิมคือเรายังมีพื้นพวกคาร์เพสโตน
ึ อา อะฮะ
นะครับเป็นพื้นหินเราสามารถทำเป็นบล็อกๆเราก็ทำได้
หินเซนทำได้ไหม
น่าจะทำได้หมดนะพี่
อ๋อ
<laughs> นะครับ คือทำได้หมดในพื้นที่ของตัวงานสวนตรงนี้
อืมแล้วหญ้าเทียมอะหญ้าเทียมที่ของเราก็รับปูไหมอะ
นะครับ ลักษณะการทำเหมือนกัน
อา
นะครับลักษณะการทำเหมือนกันแล้วก็ปูได้เลย
คือจะทำทุกอย่างว่างั้นเถอะ
คือผมรับหมดเลยนะทั้งงานพื้นงานกันสาดงานโครงหลังคา
อ๋อๆ อ
นะครับถ้าลูกค้ามาที่เราเนี่ยก็คือปิดเสร็จจบได้เลย
ืม จบได้เลยทุกอย่าง
ภายนอกนะครับ outdoor living งานโครงสร้างหลังคากันสาด
ก็จริง อย่างงั้นมันก็ง่ายนะ
นี่จริงๆโรงรถนี้ก็สามารถทำได้นะพี่
จริงๆโรงรถเนี่ยอาจจะปูพื้นในอนาคต
ใช่ ใช่ปูพื้นในอนาคตได้อีกทีหนึ่ง
อืม จะปูพื้นเนี่ยมันอาจจะเป็นก็คือสแตมป์เทปอาจจะเป็นทรายล้างเหรอ
ใช่สแตมเพจเหมือนกัน ใจร้างก็ได้แต่ถ้าพื้นสแตมเพจเหมือนก็ลักษณะแนวเดียวกันคือเราก็จะมีการแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องมีการในเรื่องของการเทปูนอะไรด้วยนะครับเพื่อที่จะวางตัวแผ่นและแผ่นพวกเนี้ยมันมีความหนานะครับเรื่องของการแตกบางทีลูกค้าแบบเอ้ยมันจะแตกไหมเป็นแผ่นกระเบื้องไม่แตก
อา อื ม อืม มันไม่แตกอา อา
เรามีการทำมาแล้วมีการทดลองแล้วด้วย
บางคนถ้าสมมติว่าถามนิดนึง
ครับ
ลูกค้าบางรายชอบแบบอยากจะเอากระเบื้องที่ชอบมาอย่างเงี้ยสามารถ ไปซื้อมาแล้วให้เราปูได้ไหมแบบเป็นกระเบื้องเหมือนกระเบื้องในบ้านอย่างเงี้ยได้ไหม
จริงๆถามว่าได้ไหมมันก็ทำได้แต่ผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
อืมเพราะมันบาง
นะครับ หนึ่งคือเรื่องของความบางของตัวแผ่นแล้วสองคือในเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่ได้มีการทำเข็มหรือไม่ได้มีการทำพื้นคอทำคานเทพื้นนะครับโอกาสการทรุดตัวมันมีแน่นอนอยู่แล้วและแผ่นพวกนี้พอมันกระเดิดปุ๊บมันแตกเลย
อา แสดงว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการปูพื้นก็ควรจะใช้กระเบื้องสำหรับ
นะครับ
outdoor มากกว่าก็คือยังไง
สำหรับพวกนี้ดีกว่า นะครับ
Maxspace ก็แนะนำให้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับพี่ลี่
อืม วันนี้เรามาบ้านคุณลูกค้าท่านนี้ได้ทั้งงานสวนได้ทั้งกันสาด
ถูกต้อง ครับ
ได้ทั้งรางน้ำแบบ
แบบโซ่แบบท่อ
โซ่แบบท่อได้ทั้ง เด็ก
หลายๆอย่างวันนี้ได้เต็มที่เลย
พื้นไม้ ทุกอย่างครบเลยแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้า มีคำถามเพิ่มเติมมากกว่านี้สามารถติดต่อทางได้ทางไหนได้บ้าง
ครับ ก็สามารถติดต่อช่องทางเราได้เลยนะครับ Maxspace ทางเพจ
อืม
Maxspace หรือเดี๋ยวนี้เราก็ทำ
อ่าฮะ
YouTube เราเข้าไปดูกันนะฮะก็จะเห็นเราสองคนนี่แหละ
อ่า จริงเราสองคนค่ะ <laughs> เชอรี่ตะแงวค่ะ
<laughs> นะครับ นะครับแล้วก็ผ่านช่องทาง Google เดี๋ยวนี้พิมพ์ไปก็อาจจะขึ้นได้เลยนะครับ
อ๋อ
ติดต่อเข้ามาได้ครับทางเรายินดีให้บริการเลยนะครับงาน
ได้ ติดต่อเข้ามาได้
outdoor living งานโครงสร้างกันสาดหลังคานะครับในโซนกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเรารับทำหมดเลย
อืม อืม อ
นะครับเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆถ้าลูกค้ามีสนใจเข้ามาเยอะเผลอๆเราอาจจะไปรับงานต่างจังหวัดแล้วนะพี่นี่
ืม อ่าก็มีบ้างแล้วล่ะ
<laughs> โอเคครับ
โอเคงั้นวันนี้เราไปกันเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป
ได้ครับผม อีก
survey บ้านอีกหลายๆอีกหลายๆอีก
ใช่ อีกหลายๆหลัง
เอออีกหลายๆหลังเออ
<laughs> นะครับ
โอเค
โอเคครับผม
ได้ค่ะงั้นนี้ไปก่อนบ๊ายบายนะคะแบงัค์
ครับผมสวัสดีคร บสวัสดีครับ